สวัสดีเจ้า วันนี้ไอ้แบรดก็จะมาเยียะกำกิ๋นฝรั่งหื้อน้องเจ้า ลำบ่ลำบ่ฮู้ แต่ว่าลีลาดีไว้ก่อน <laughs>
Garlics.
Ah, this is shallot.
Oh, okay, cool.
This garlic, and we have local garlic.
Okay, I'll use these garlics.
Small. Outside, yes. Aww.
All right, today we're having a beef, what's it called? I don't even remember what the dish is called. <laughs> Beef skillet. It's sort of like a spaghetti sauce, but the sauce is the main part of the meal. The meal requires some ground beef, some chopped mushrooms, which are going to shrink a lot, a little bit of bell pepper for some color, onion, of course. You can't do onion without the garlic. So we have some garlic. I love garlic. And then we're going to top it off with a little bit of cheese to give it some creaminess and some like texture. And then we're going to throw in some basil at the end just for a little bit of color and garnishing.
Okay, I'll go get basil.
Okay.
โหระพา
Hold up.
โหระพา
Horapa.
Yes. How many leaf?
What's, oh, how many leaf? Just enough for us to eat with. I'm going to say 10.
10
Sip leaf.
อือฮึขอบคุณค่ะ
ครับ
เจ้านี่ก็เป็นครั้งแรกเลยเจ้า แต่ไอ้แบรดจะเยียะอาหารฝรั่งหื้อกิ๋น ตื่นเต้นนี่ว่าจะได้เยียะกำกิ๋นหื้อเมียละ ไปซื้อจิ๊นลูกเจียงฮายมาก่อนนะ นี่ก็จะเป็นสปาเกตตี้นะเจ้า ซอสมะเขือส้ม แล้วก็ใส่เนื้อตวยเอ๊ะกะ นี่น้องก็ไปเก็บโหระพามาหื้อ ที่จริงต้องใจ๊ Italian basil นะเจ้า ใจ๊ Thai basil ไปก่อน <laughs> บ่มี น้องปลูกไว้ครั้งก่อนเนาะ ปลูกไว้สองเก๊า เพลี้ยกิ๋นหมด เพลี้ยตั๋วดำๆ มันนะ มันมาขนาดเลยเจ้า มันถ้าจะหวานนะ เดี๋ยวจะปลูกใหม่ก่อน เอาไว้เยียะอาหารฝรั่งนี่กะเจ้า นี่ก็เก็บมาหื้อไอ้แบรดละ เปิ้นบอกว่าเอา 10 ใบ เด็ดมาสามสี่ยอดเจ้า หอมขนาด เดี๋ยวแหมสักประมาณ 2-3 เดือนนะเจ้า ก็จะได้ปลูกผักนักขึ้น จะมีผักเมียง ผักไทย ผักฝรั่ง จะได้มีหลากหลายเนาะ เวลาเยียะกำกิ๋นก็จะได้เยียะหลายๆ อย่างอีกกะเจ้า ก่ำลังจัดระบบระเบียบอยู่เนาะ ช่วงนี้ใผตี้ว่าใค่มาแอ่วหานะ เดี๋ยวผังมาเต๊อะเนาะ เพราะว่ากำลังจะปรับปรุงอยู่เจ้า แล้วก็สองคนจะไปแอ่วเวียดนามนะเจ้า ประมาณเดือนเกิ่งเนาะ กว่าจะปิ๊กบ้านมาเอียกะ เดี๋ยวถ้าได้ปิ๊กมาแล้วก็จะได้มาจัดแจงสวน ปลูกหั้นปลูกนี่หลายอย่างเจ้า เกียมเม็ดผักไว้ละเจ้า อู้เถิงอาหารฝรั่งบางอย่างก็บ่จีได้ใจ๊เครื่องปรุงส่วนประกอบอะหยังนักอย่างอาหารบ้านเฮานะเจ้า น้องก็เยียะจ๋างอยู่เป๋นบางอย่างนะ <laughs> ว่าจะเยียะหื้อไอ้แบรดกิ๋นอยู่ บางวันเฮาไปกิ๋นอาหารฝรั่งในเมืองนะเจ้า ปิ๊กมาก็มากิ๋นยำหน่ออี้นะ กิ๋นจิ๊นส้มอี้นะ เปิ้นบอกว่ามันบ่อิ่มอี้ว่ะ ถ้าบ่ได้กิ๋นข้าวเหนียวแล้วมันฮู้สึกบ่อิ่มจะใดฮู้อะค่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้ตี้เยียะสปาเกตตี้นะเจ้า ก็พอดีอี่ป้ออี่แม่หลับไปแล้วเนาะ เฮาเยียะกำกิ๋นค่ำไปหน่อย ก็แบ่งไว้หื้อป้อกับแม่กิ๋นตวยเจ้า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้เนาะ ป้อกับแม่ก็มักนะเจ้า ลำบอกว่า เออ มันเหมือนน้ำพริกอ่องเลยหน่อย <laughs> เพราะว่ามันมีมะเขือส้มน่ะ มันมีซอสมะเขือเทศเอกะ เปิ้นบอกว่ามันคล้ายๆ น้ำพริกอ่อง คล้ายๆ น้ำเงี้ยวเอกะ น้องลงไปหลายคลิปนะเจ้า ตี้เยียะกำกิ๋น เยียะขนมหื้อไอ้แบรดเนาะ หลายคนเปิ้นก็ว่าเป๋นหยังป้อจายรอกิ๋นอย่างเดียว ไอ้แบรดมาจ้วยน้องนะเจ้า มาจ้วยเยียะ ถ้าซ้ำเตื้อเปิ้นยุ่งเรื่องงาน เปิ้นบ่ได้มาจ้วยเฮาเยียะ เปิ้นก็มาจ้วยล้างถ้วยนะเจ้า เปิ้นบอกว่าเฮาเป๋นทีมเดียวกั๋น เวลาเยียะอันกำกิ๋นก้า เยียะทำความสะอาดบ้านก้าเยียะ เปิ้นก็จะจ้วยเฮาตลอดเลยเจ้า ถ้าเปิ้นมีเวลานะ ถ้าช่วงตี้เปิ้นยุ่งเรื่องงาน เปิ้นก็จะบ่ได้จ้วยอะกะเจ้า เปิ้นก็จะเยียะอย่างอื่นหื้อแตน ถ้าเฮาเยียะก๋านหนัก เปิ้นก็จะมานวดหื้อเยียะเจ้า ก็ใส่ใจ๋ <laughs> กั๋วว่าเฮาจะเยียะก๋านหนักล้ำ แต่ก็บ่ได้บังคับเฮาว่า เออ บ่ต้องเยียะอย่างเงี้ยนะ เปิ้นบ่ได้บังคับเฮาเจ้า เพราะว่าเปิ้นหันว่าเฮาเยียะแล้วมันม่วนเนี่ยกะ อันนี้ก็เยียะเรียบร้อยแล้วเจ้า สปาเกตตี้ซอสเนื้อ แล้วก็มะเขือส้ม ลำนะเจ้า เปิ้นก็บ่ได้ปรุงหยังนักเจ้า บ่เก็ม แล้วก็รสชาติก็ดีตวยเจ้า นี่ขายได้เลยนะนี่นะ ก่อนจากกั๋นไปก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะเจ้า ตี้ติดต๋ามกั๋นมาตลอด วันนี้ต้องไปก่อนเจ้า ขอบคุณเจ้า